กำลังเอาเสาลง
เอาตั้งมือน่ะลิงอยู่ในมือน่ะ
กินข้าวนำเด้อ
เอา ตกไก่บ่เท่า เอาฟังแต่เออ เอาไปพานะแม่มันรักกับหมอเลยเราอะ มันไปเข้าเด็กไอ้ตัวครับ แต่เหิงเขาก็ว่าไปฟังซื่อ
เฮายังสิเข้าไปอยู่นี่เฮาสิไปสั่งเสานี่ฮะ เสาไอ้เสาบ่ามีบ่
บ่มีบ่มี
เฮาสั่งเฮ็ดได้แล้ววะ
บ่มันบ่มีแบบมัน
อ๋อ
มีแต่ไปอรุณรัตน์พุ่น
อยู่ไสอรุณรัตน์
รักหกหั่นติดกับบ้านพักจันทร์สมรรู้จักบ่
บ่เคยไป
เส้นอันหนึงอ่ะ
โดย
บ่เคยไปเด้อมื้อวานก็เห็นอันนั้นออกอยู่บ้านพัก
<laughs>
นี่ได้แบบมันน่ะ มันอยู่ในห้องเขามาเข้าไปเนี่ยหากตาแต่เราบ่ได้เขาเห็น มันเฮ็ดยาก เออมันเฮ็ดยาก มันบ่มีสร้าง
อ๋อ
เวลาถอดมันบ่ปิดแล้วมันจะแตก แบบไรพวกชาวบ้าน มันก็มีครบเบิดเข้าสั่งอ่ะ
แล้วนี่ก็สั่งเสา มาหกเสาเนาะ
มันเฮ็ดยาก เรา เก็บเขาเมียนในเพิ่นหัวเท่านั้น อ๋อ มันบ่มีสร้างเฮ็ด
ก็หกเสานี่ก็2,180,000พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันสิหาราคาบ่ไง เดี๋ยวนี้ อ๋อ
พนากับห้องคอ
อ๋อมันบ่ห้องมันบ่ห้อง
เงินเก็บเงินสะสม เอ้า ชวนเสาหลักหัวอีก2 มื้อแล้วเจ้าจะเอาไปพ่นซิมเด้อโทรให้เราโทรหาเฮาอีกเทื่อหนึง
เออแล้วแต่หัวหน้าข่อยเป็นสั่ง เพิ่นบอกไปใช้ไปเพิ่นนะแต่ต้นแล้วหัว
91
แล้วแต่ เราสั่งแล้วเรา โทรหาอยู่แล้วนะบ่ฮู้ว่าโทร
ก็มันมีในบิน
นั่นเลยว่ะ เอา เลยไปเลย นั่นน่ะแล้วบ่ต้องให้เขาเฮ็ดตีนมันจะเกิงกันแล้วมันหนัก หนักลงไปนี่น่ะ
อันนี้หนา15คูณ15เนาะ แม่นหั่นแหละ อือฮึ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือเงินเก็บสะสมตั้งแต่โดนๆแล้วพ่อแม่พี่น้องเก็บทีละเล็กทีละน้อยก็ซื้อเสามาไว้ ก็ว่าสิเอาอีก3เสาหั้นแหละแต่ว่าเงินมันบ่พอ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ หาเงินได้จังเอาอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย
รอดไปลูกรอดไป
นั่งกินเด้อ
โดยเนาะพ่อพี่น้อง 2,180,000เนาะ โดย
คือตามแต่เสา
ฮะ
คือตามแต่เสา
บ่แล้วมันเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดทางเทิงเอาไม้
โอ้เป็นเฮือนไม้
แม่นแหละ อาศัยให้มันแน่นทั้งลุ่ม
3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22
โดย เอาแม่ อันนี้เงินตัวเองได้เนี่ยเงินเก็บสะสมได้
เอามาใส่ก่อน
บ่ได้ว่าเอามาใส่ก่อนแล้วเงินตัวเองเนาะ
เออเพื่อตัวเองบ่เนี่ยนะ
แม่นดินล้านอยู่แต่ว่าสิผ่อนต่อนำเขา อยากให้พ่อแม่ได้อยู่หั่นนะ
อืม
อันนี้มันก็สิหักมาแล้วอันจะเห็นบ่ค่ะ เก็บไปทีละเล็กทีละน้อย
ดีเลยก็ปูพื้นนอนเลยเลย
<laughs>
มันแล้วนะ
แล้วเลย
เฮ็ดหยังหลายๆ
ไอ้จิตมาดู20,000น่ะ
ขึ้นลงแล้วก็ยากแหละ
มีบ่20,000น่ะ
ยังให้ติปการเงินตัวเองหั่นนะ <laughs> เก็บไว้ใช้น้ำมันรถก่อน
ตัวเองเลยให้คักค่ะ
<laughs> ให้เก็บไว้ใช้น้ำมันก่อนเห็นว่าก็ได้เนาะโดยขอบใจเด้อ
หลายๆเด้อ
หรือว่าใส่ปุ๊บผมว่า
แม่นแม่น
เฮือนไม้เฮือนชั้นเสา
เงินชั้นเสา
เรื่องเสาว่าไปพี่ลูกพี่ก็ว่าจะมาเถื่อ
โดยขอบคุณขอบใจหลาย โดยเนาะพ่อพี่น้อง
ลาเก็บอินแล้วเหรอลูก
สลากา นี่ เฮ็ดไปทีละเล็กทีละหน่อยเนาะพ่อพี่น้อง ເພາະວ່າໝ່ອງນີ້ກໍພໍໄດ້ປູກຜັກປູກດອກໄມ້ອີ່ຫຍັງຂາຍເນາະ ເພາະວ່າຖ່ານກໍເຮັດບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຕັດໄມ້ທຳລາຍປ່າແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ມີນ້ຳມີໄຟພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງໄດ້ເຮັດ ຈັ່ງໄດ້
ໂດຍ
ດອກໄມ້ຂາຍ.
ໄດ້ເງິນກໍຈັ່ງຊິລົງໄຟ.
ໄຟລົງນ້ຳ.
FC ຖ້າວ່າເອົາແລະເຮືອນສາວຫຼ້າ ອັນທີ່ວ່າອັນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ເດ້ ກະສາວຫຼ້ານີ້ແຫຼະຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກໍຢູ່ກັບລູກສາມຄົນ ໂດຍ ກະມີແຕ່ວ່າດິນໝ່ອງນີ້ກະເປັນດິນຂອງຫຼານ ເພິ່ນຜ່ອນໄວ້ຕອນທີ່ວ່າສາວຫຼ້າຍ້າຍມາຢູ່ນີ້ ແລະເພິ່ນກໍຂໍຜ່ອນກັບເຈົ້າຂອງດິນ ແລະໃບຕາດິນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ ມີແຕ່ສາວຫຼ້າຊິຂໍຜ່ອນຕໍ່ ພໍໄດ້ໃຫ້ເວລາລູກສາວສາວຫຼ້າໃຫຍ່ກໍພໍໄດ້ອັນນີ້ເນາະ ເກັບໄວ້ໃຫ້ລູກ ໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານ. ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ລູກສາວຫຼ້າເຕັມຢູ່ນີ້. <laughs> ໂດຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ເບິ່ງປູກ
ເອົາ ຕົກເລີຍລູກເອີຍ. ອັນນີ້ 2 ແມັດ 50 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໜ້າ 15.
ໄດ້ໄມ້ຍັງໄປໄທ ຕັ້ງເທິງຍັງໄທແດ່ ໄດ້ພວກບໍ່ກິນເລີຍ.
ໂດຍ ກະຫາໃໝ່ບັດນີ້ <laughs> ຫາໃໝ່ ເງິນຊື້ຢູ່ຊື້ກິນກະຫາໃໝ່ ໄດ້ເສົາມາສະສົມໄວ້.
ຍັງອີກສາມເສົາທາງໜ້າ.
ແມ່ນ ຍັງອີກສາມເສົາທາງໜ້າ. ຜູ້ອື່ນເຂົາກໍຍັງມີຄວາມຝັນຄວາມເນາະແມ່ ຢາກໄດ້ຢາກອັນນີ້ໃຫ້ຄອບຄົວ ສາວຫຼ້າກະຄືກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີໂອກາດກະເກັບສະສົມໄວ້. ອ້າວ ເພິ່ນກະຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ວ່າໃຫ້ໂອກາດສາວຫຼ້າໄດ້ເຮັດຢູທູບ ແລະເບິ່ງໂຄສະນາຂອງສາວຫຼ້າແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ. ໂດຍ ສາວຫຼ້າກໍດີໃຈແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ສາວຫຼ້າກໍໄດ້ມີລາຍໄດ້ອີກທາງໜຶ່ງເນາະ. ລົງມາລູກ ລົງມາ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ເປັນໄງລູກ? ຫື?
ດີໃຈບໍ່ລູກ?
ດີໃຈບໍ່?
ດີໃຈທີ່ໄດ້ເຮືອນນີ້ ຢາກໃຫ້ພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າຢູ່ນຳດົນໆ.
ໂອ້ ດີໃຈທີ່ໄດ້ເຮືອນ ຢາກໃຫ້ພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າຢູ່ນຳດົນໆ. ເຈົ້າກໍຟ້າວໃຫຍ່ໄວໄປຫາເງິນລ້ຽງພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າແຫຼະ.
ມັນບໍ່ໃຫຍ່.
ມັນບໍ່ໃຫຍ່. ໂດຍ ຢ່າດື້ເດີລູກເດີ. ເຈົ້າຄືບໍ່ໄປໂຮງຮຽນລູກ? ໄປບໍ່ໂຮງຮຽນນະ?
ໃຫ້ເລືອດມັນຫຼາຍກ່ອນ.
ໃຫ້ເລືອດມັນຫຼາຍກ່ອນ. ໂອເຄເນາະ ສາວຫຼ້າກໍຖ້າເງິນຢູທູບອອກກະຊິອັນນີ້ ຊິລົງໄຟໃຫ້ແມ່ ພໍໄດ້ໃຊ້.
ເພາະວ່າຈັ່ງໃດກໍລູກສະຫຼາກໍມາຝາກໄວ້ນຳແມ່ຢູ່ແລ້ວ ເວລາສະຫຼາໄປຫັ້ນໄປນີ້ກະ
ກໍມານອນຢູ່ເຮືອນໃໝ່
ນີ້
ສອງຄົນມານອນເຮືອນໃໝ່ ນ້ອງຈະມາກິນນົມ.
<laughs> ໂດຍເນາະ ເສົາກະຕົ້ນໜຶ່ງກະ 350,000 ຄືກັນກັບຕົ້ນນັ້ນນະໄດ໋ແມ່ເອີຍ. ເສົາອັນ ເສົາບ່າກະ 350,000 ເສົາໜວດນີ້ກະ 350,000 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເອົາລະ 350,000 ກໍໄດ້ເພິ່ນຂາຍ.
ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນເຮືອນດິນເຮືອນຫຍັງເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເສົາດິນ ແຕ່ວ່າເຮັດເຮືອນໄມ້ຄືເກົ່ານີ້ແຫຼະ.
ເຮັດ ເຮົາເຮັດຢູ່ເຮືອນດິນ.
ຢ່າເຮັດລູກ ບໍ່ເຮັດ ບໍ່ເຮັດ.
ເຮືອນໃໝ່ຈະແຄ່ນັ້ນແຫຼະຢູ່ ບັດໂຕນີ້ໄມ້ເກົ່າເຮົານີ້ແຫຼະ ນີ້ເດ້ ຍົງແກ່ງໆ ນຳມັນໄດ້ເກັບຂຶ້ນໃສ່. ຢ່າເຮັດລູກ ຢ່າເຮັດ ຄົນຮູ້ຄົນເກັ່ງ.
ຄ່ອຍເກັບຄ່ອຍຜ່ອນໄປພໍ່ແມ່ນ້ອງ ບໍ່ດື້ເດີ.
ມື້ແລງ ມື້ແລງເທຕີນມັນ. ເທຕີນເສົາ.
ຄັນຍັງດີຍັງເຫຼືອ 20,000 ນີ້ <laughs> ເອົາໄວ້.
ກໍໄດ້ ໄດ້ດອກຂອງຕີນປານນັ້ນແຫຼະ ເມື່ອຍ.
ເຮັດໄປທີລະໜ້ອຍແຫຼະພໍ່ເອີຍ. ເຮົາກໍລໍຫາໃນແບບໄປຊ່ອຍວຽກຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ ພໍໄດ້ຄລິບລົງ ພໍໄດ້ແຕ່ອັນ FC ກັບຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເບິ່ງໃຫ້ ພໍໄດ້ມີລາຍໄດ້.
ເອົາບາດເອົາເຂົ້າມາ.
ເອົາ ອັນທາງພຸ້ນກໍສອງຄົນ ທາງພີ້ກໍສອງຄົນ.
ເອົາ ມື້ໃດຕັ້ງ ມື້ອື່ນ
ມື້ອື່ນຕອນເຊົ້າ ແລ້ວມື້ອື່ນ
ຄືວ່າວັນທີ 25 ຕັ້ງ ມັນຈັ່ງອັນນີ້ງາມ.
ວັນທີ 25 ວັນທີ 25
ວັນທີ 25 ກໍພໍດີແຫຼະ ວັນທີ 25 ເຮົາມາອັນນີ້ເດ້.
ເພາະວ່າໄອ້ທາງປ້າບົນເພິ່ນວ່າວັນທີ 25 ຕັ້ງມັນຈະງາມ ກັບມື້ວານນີ້ຖືກ.
ມື້ວ່າ ມື້ໃດກໍງາມໝົດນັ້ນນະ.
ເພິ່ນເວົ້າວ່າງາມເບິດຄູ່ບ້ານ.
ໂດຍເນາະ ພໍ່ເນາະ ຕັ້ງໄວ້ ຕັ້ງໄປທີລະໜ້ອຍ ເອົາ ສະຫຼາກກໍຊິໄດ້ຂໍ
ວັນທີ 25
ສະຫຼາກກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຊິໄດ້ໄປສັ່ງເສົາອີກ. ສະຫຼາກກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ສະບາຍດີເດີພໍ່ກັບແມ່.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ຕິດຫົວ <laughs> ເລີຍ. ສະບາຍດີລູກ.
ສະບາຍດີ.
ເອົາ ມາແຕ່ເຮືອນອັນນັ້ນນະ ເຮືອນ.